น้องเอ้ยอ้อยเอ้ยเจาะ
Nhọc đi tè
ให้ปีปะเลยเจาะเอ้ยเนี่ยกาให้เอ้ย ช่วยไป ยามช่วยไปยีดตังเยอะ
Ao cho em lại มือน่ะตึกก็อายบุญยา
กูกับมึงน่ะตึกเงินบุญน่ะไกกะยาอุ่นพลุ่นพัวโพใบยาอ้อยบ้านชวน
น่าเราจะเจาะกันนะจึงกินเหรอ ไอ้เหรอเรา
ยาบ้านชวนเนี่ย
ประไอใส่
ดูดีไม่แห้ง
มากินข้าวลำเบาใส่เด้อเพื่อน
มาทานข้าว
สาวจ้อยกับสาวแปนเอิ้น FC แน่สาวแปน มาเด้อจ้าด้วยใส่
มากินข้าวนำกันเด้อ FC
นี่สาวแปนเอิ้นแน่
มากินข้าวนำกัน เจ๊เลยเก็บ
เอา สบายดีสองคน
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีสาวแปน
สบายดี
มาพบมาพอกันครั้งแรก
อายุว่ายลำแปะตัดจวนทัด
สาวเผาตัวโอ้ยเด้อทุกคนเด้อ
ยอดอุ่น
สาวแปนอายุจักปีละสาวแปน
21 ปี
21มีแฟนแล้วบ่
บ่มียังโสด
ยังบ่มีโสด โสดเด้อทุกคนเด้อ สาวเผาตัวโอ้ยเนาะ
สาวตะโอย
อยู่บ้านใด
บ้านตำลีขาว
บ้านตำลิงข่าวบ่าวใส่ก็บ่เคยไปถ้าผู้ใดอยาก
เนี่ยเป็ดสกุลเหรอ
ชมวิธี ชีวิตการดำรงชีวิตก็คอมเมนต์บอกบ่าวใส่ เดี๋ยวบ่าวใส่จะไปถ่าย EP หน้าเด้อ EP นี้บ่าวใส่ไปบ่ได้ดอก จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วทุกคนเลยน้ำมันรถใกล้สิเบิดแล้วยันไปแล้วยันกลับมาบ่ได้มีน้ำมัน ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจมื้อนี้สิมาอัปเดตคร่าวๆพอกันอยู่เฮือนอันน่ะ สาวจ้อยสาวอ้อย
นั่นล่ะ
เพิ่นมาอันน่ะมาเยี่ยมมายาม สาวจ้อยเป็นญาติกันเนาะเป็น
แม่
เอื้อยของผัวสาวอ้อย
แม่
โอ้ทุกคนนี่เป็นตาหักตาหักอีเลียสาวตัวโอ้ย
ยายจัดเลย
อันผู้บ่าว
ไอซิกิน ไอซิกินบ่
บอกไปเลยให้เขาเลย อันผู้บ่าวผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวใส่เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเฟซให้ <laughs> รอบนี้ ข้อยก็เคินเรา ว่าบอกคือกัน อยู่บ้านเฮ็ดหน้าหรือเฮ็ดไร่อยู่เฮ็ดหน้า
เฮ็ดนาไผก็เฮ็ดนาไผก็เฮ็ดสวนก็เฮ็ด
หน้าหลายบ่ อ๋อส่วนหลายก็บ่ค่อยเฮ็ดสวน
เฮ็ดเบิด
เฮ็ดเบิด ได้หลายบ่ข้าวปีนี้ <laughs> พูดได้จักกระสอบแล้วข้าวเจ้า เขาให้นะ
สาม
30
สามสามกระสอบ
สามสอบ
อ๋อแสดงว่า ยังพูดบ่เบิด
มาโทรศัพท์ด้วย
ยังบ่เบิด
สาวจอยก็ไปนำบ่ไปพูด
แม่
ไปเฮ็ดนำ
โอ้เป็นหมู่กันเลยเนาะ
เป็นดองกัน
เป็นดองกัน เป็นดองเป็นหมู่กันแล้วทุกคนเลย อัน FC พังไทยผู้ใดสนใจสาวแป้นสาวจอยก็ มาลินมาแอนได้แล้วทุกคนน้องก็บ่ได้ขี้คุยตอนรับ ส่วนสาวแป้นก็งามงาม สาวจอยก็งามคือเก่า เพิ่นบอกว่าอ้ายมาเล่นน้ำแน่ไปบ่ทันเราแล้ว จักโมงจะออกไปหูดข้าว
แต่ประมาณ6 โมง 7 โมง
ป๊าดโตข่อยยังบ่ได้ตื่นเลย เพิ่นไปหูดข้าวแต่เช้าเพิ่นว่าสิตำข้าวเม่าให้กินแต่คือสิบ่ได้ทันดอก ปานนี้ยังบ่ได้คั่วเลย
ยัง เนี่ยเนี่ย
นี่
ไป
เอาละทุกคนเนี่ยอันนี้ก็ยังมีพิธีอีก
Đấy nhà cái này là
เปียเลยที่แบบ
เก่าก็อยู่ปลายเวลา
จะเอ้ย
เอา
อ่ะก็ไร
Baru
จานเลยจุดไปเลย
ผูกคอต่อแขนยังเนาะบ้านนี้
ผูกให้น้องสาวเราให้
อ๋อเราให้ตลอด
ให้ตลอด กินฮอตนะผู้เอื่อย
โอ้ ดู
ให้
อ่ะทุกคนเป็นประเพณีที่ เขา
Nyata
บ่ควรลบหลู่นะทุกคนเลย มันเป็นแบบว่าแต่ละชนเผ่าจะบ่คือกัน
น่าแล้วใช่
ที่ 12 ของ 14โอ้สาวจ้อยใส่
มาจะทำให้
iPhone เนาะ <laughs> ผู้ใดซื้อให้
อาจารย์เลยไม่ปวดชุบ
โอ้หากฮู้ได้ ปาดเด้อ มี iPhone เลย iPhone ยัง iPhone ยัง
11
iPhone 11สาว iPhone 11เด้อ
ตะกุนนั่นแหละ ตะกุนเหรอ
ปาดเด้อ
น้องเป็น
เช่นนึงเลยไป
เอาทุกคนอันนี้ก็คือเขาที่เฮ็ดอันน่ะพิธีผูกแขนเดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนได้เบิ่งคร่าวๆ
น่าไม่ปกติมีปะดวง เดยามหนังอ่ะล่ะอ่ะละใจเลยไม่กระมักเนี่ย อ่างตะกายอง
เอา นี่ ที่เขานับถือกันมา ผูกคอต่อแขนกัน ผู้นี้บ่ให้บ่
ปนี้ตัวติวนะเอ็ม
นี่แหละ
โอ้ย
จะติวเอ็ม
กินฮอดเอื้อย
กินฮอดเอื่อย
ชินเร
โอ้โดย
อันนี้เป็นลูกอันนี้ก็พ่อเฮาและเกิดอยู่น้ำอ้อย
อ๋อ
อันนี้อ้าย
อ้ายอีก
อ้ายเฮาผู้เสียก็เกิดน้ำผู้นี้
โอ้
พ่ออันนี้ จะคำมันมาเกิดน้ำอ้อยนี่
จืดคำ
พ่อเฮาแหละนะ
ดู อ่ะทุกคน กะอันนี้ก็คืออันนี้นะพายผูกแขน แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีผ้าถุง
เฮาพ่อแม่เฮาปลูกก่อนแล้ว
โอ
ชุด้ก่อนนั่นเด้แต่เรายังบ่ทันปลูก
ดู
เราออก
เพิ่นนี่
โอ้โดย
เ
เอ้ยจะบะนอบ่ ไม่กับปะดวงนอบ่อ้อยเอ้ยจะวาย
อาอาตนาเออจะ
มาเหอมันจะโยงเอ้ยมันตึงกันจั่วไก่กะยะกินน่ะบ่ตึงเอ้ยน่ะจะเอ้ย
ไงเด้ออะไร apa ngaiใจ
คุณบ้านชวนช่วยปัญญามช่วยปัญญิดนั่ง เอาละ
เจ็ดเราจะละบะ ยามนั่งเนาะจะโอ้ยยินได้
เอา กะยะอ้อยแล้วก็
มาตนะ
เอา
ไปไหมน้ำปุยไปอ่ะ
อันนี้เคยบ่ได้ได้เคยนี่ต้อง <laughs> ผูกแขนได้เคยนะ
เคย
อันนี้เคยได้ทุกคนเด้อ
อ่ะโอเคอันเข้าอันตะนะ
เอาอ้อยจับ เอาอ้อยเจาะหยง
เอา
อ้อยมันก็อย่าอ่านไปนอกบ่เจาะอ้อย
กูงี้ไงนะลูกตับ
โอ้มันเจาะ
นะเอ้ย เอ๊ะงอไปหยกเกียร์นะก็บ่
โยประได้
ตาประเลยนะจุชัย
นอตะนอยประเอาละ
น่ะ
ไปแล้ว
ดุยเลยดุยเลย
ตาประโอยจับบิชายกี่
เปะ
รอยอันยารอยอันนะอันยาเปรี้ยว
เอ๊ะเงินอยู่บ่อรถ ลืมมาคุณนะ
เอา
ยา
เอาละอุ่นเอ้ยเจาะเอา
ไม่ยอง
น่ะไปแค่บุญกระยาปนว่าตะลุกเลยหน่อยมันเอาจอกนี่
นออิประนอ
กระรอกกระนายอกีฬาปะดวง กระนายอมเลย
กระดังขี้คู่หรือแบบเอ็นตะดาวเอาจ้าเอจ้าอยู่
เอ้ยอยู่
ไปรวบ
มาเบิ่งพิธี
อายอง
ผูกแขนของชนเผ่าด้วย
นี่แหละบุก
อันนี้คือลูกเคยลูกเคยต้องใส่หลายๆเด้อลูกเคย
งี้ไม่ไม่น่ะไอ้ยามนะ
มีเงินไม่กับปะปู
ไม่กับปะปู
โกกับมันเจาะยองไงมันน่ะตื่น
อ้าว
เมื่อน่ะตื่นคือบื้อน่ะไก่บึ้นกระยา
เจาะเอ้ยนองี้
น่ะเจาะเอ้ยน่ะไม่ปะดวง เอ็ยามเอ็นี่นั่งเอ้ยนี่ไม่น่ะอันใช้เบอร์น่ะไก่กระยา
บ้านชวนโกกับมันน่ะตื่นงั้นบึ้นน่ะไก่กระยาเว้ยพยายามช่วยนั่ง
ไปเก็บ
จะจอยไป
โทรศัพท์แล้วช่วย
เอ๊ะเลยนั่ง
จ้าบอกไป
Trời
เจ้า
Cái nham nữa cái nặng hi hi chọ.
หนาวน่ะ
เอาละ
ใช่
เปะตะประ
ตะประเยกเลย
ตะ
จับต่ออะไร
เบียตีกิโล
ต่อขนาดเลยจับ
ไอ้อันนั้นละ
นั่นละ
เอา
ยอง
กระยาอ่อย
อย่าอ่อยนะ
อันก็ไม่บืดเด้
ไม่ไปบดกิละ เอยยามนั่ง
ยามนั่งไอ้กี้ ไรเฮเลยอ่ะ
ไรไปดวงเนาะ นอกเลยอ้อยเอ้ยเจาะให้ปีปะเลยเจาะเอ้ยเนี่ยกาให้เอ้ยช่วยพยายาม
เจาะเอ็ม
นั่ง
เมื่อน่ะตื่นก็ไอ้
กูกับมันน่ะตึกเงินปืนน่ะไก่กระยา
นั่นเหรอยังเจาะขนาดกินเหรอ
ใบยาอ่อยบ้านชวน
ไอ้เหรอ
บ้านชวนเนี่ย ดูดีไม่แห้งบ่ให้เจ็บบ่ให้เป็น
ช่างแล้วกูเอาเทค
ปะดวง
เอาตะพนายเล่าใหม่กระด่างนะโลดตะกี้ เฮ็ดประชาลาวเอา
อันนี้ก็คือลุง
ไม่กับปะดวง
ลุงกันเนาะ
ลูก ทางนี้เป็นป้า
โอ้ คนนี้เป็นป่าคนนี้เป็นลุงเอา
โยกลับ อุ้ยอ้อเลยตะชาย
เอาเหรอจะบอกปาวินได้
เอาเหรอ
เคยเราจะต่อเอ่ยจ้ะ
เอยกนึงนะ
ตาเอยกหนังทำเอ่ย
เอ้ยเจาะนะ
ยาม
เนาะ
ยามได้นะ
ตา
ปะได้โถงิน
น้ำจะปะใหม่ จะวิชัยโถ เป็นเก็บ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 
เอา
ให้
เจาะเลย
ให้สุขภาพแข็งแรง มาเยอะมาเยอะ นี่คนเล่าเลย
อันนั้นลุงว่าทุกๆ
ใส่บางหัว
แม่น
ยังบ่หมดเดี๋ยวแต่หัวก่อน
ยอดเดี๋ยวอยู่
น้ำอ่ะ
เอาเลยไม่ก็ไม่จับก็ปู
น้ำนี่ก็จับเบา cái nhẹ sai đó cái thấy ăn của này cái này
คือให้อยู่หัวเลยเกี่ยว
ช่วยยามนั่งได้
ช่วยยามนั่งเนอะใครอ้อยเจาะเอ้ยเนอะ
ยอมนั่ง
แต่ใครปลาแล้วใครเจาะ
ต่อแกปลาดวงเรา
บ้านด้วยมันยามนั่ง
ช่วยยามนั่งขันยาม
โทรศัพท์
มันกินหลาน
อันนี้โทรศัพท์ผูกแขนเร็วไม่ได้จับอีกโทรศัพท์
เจ้าไอ้พี่ใหญ่
เอาปืนค่อยเลย
เอาอุ่นไอ้
อ่ะรอจังหวัด
เจาะจังหวัด
เนาะจะไอ้มัน
เจาะอะไรจีวัด
อ๋อจังหวัดอ่ะ จังหวัดก็อยู่ยงบางที
เจาะนี่นะปานี่เจาะไปปานี่ อ่ะ นาปานี่อาร์ดา
เอา
นาปานี่
น่าจะอะไร
ผูกแขนอยู่เฮือนสาวจอย
เจาะเรื่องสาย
จะอันดูดิ
อะไร อะไรไปอันนั้นปานี่เจาะ
จะเนี่ย
เจาะเนี่ยปะดวง
มาเจาะอะไรไหม เอาไอ้มาเจาะอะไรไหม เอามาจัดละมาเจาะ
เจ้ย
ไอ้ยามนางไล่
เอาแล้วแล้ว
อ่ะได้แล้วเนาะ
เออ
โอ้
อันนี้แหละปลูก ชุดก้อนก็ปลูกแล้ว
โอ้
แต่มัน ไม่ได้ปลูกเราให้ตลอด
ย่อไปเยอะ
นี่ทุกคนเนี่ยโมเสียยาลูบลูเดี๋ยวเป็นประเภทนี้
นี่ก็เดือน12จะได้กับปลูกอีก
ปลูกอีกโอ้
กินงัวจะได้ ปลูกแทนอีก
เดี๋ยวพูดแหละเมื่อ เดือนที่2พูดแหละอาชิมาผูก กันมาท่าน
ให้ลูกก็มาแล้ว
โดยสิมาเด้อ
ที่โทรก่อนเนาะ
โดย อันนี้บอกซาพูด
บอกซาพูดนะ
แมน
บอกเจ้า
บ่ท่านได้ตั้งโตเลย เอา แล้ววันนี้ทุกคน เป็นประเพณีที่แปลกๆ <laughs> ผูกคอต่อแขนกัน มือได้เด้จะได้ผูกแขนสาวจอยบ้านนี้
ไม่มี
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ไม่มี
ไม่มีดอก ส่วนสาวแปนเด้สาวแปนมีแล้วบ่คนคุย ยังบ่มี
ยังบ่มี
โอ้ย มือใดมีบอกได้เด้อ ไปดิ้นนั่น
แต่บ่มี
มากินข้าวลำเบาใส่เด้อเพื่อน
มาทานข้าว
สาวจ้อยกับสาวแปนเอิ้น FC แน่สาวแปน มาเด้อจ้าด้วยใส่
มากินข้าวนำกันเด้อ FC
นี่สาวแปนเอิ้นแน่
ตอนนำกันเด้อ FC
ได้ยังกินมื้อนี้
FC วันด้วย
ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
ลาบเบ้
ลาบเด้ ทุกคนมากินข้าว
ซีน
นี่คำบ่ขึ้นกินข้าวก็บ่ได้ทุกคนนะคลำเด้อ คำใหญ่ๆโดนเฮานะ
เอาเต้บ่วง
บวกเป้ บวก
มาทุกคนกินข้าว ไปได้สาวจ้อยสาวอ้อยสาวจ้อยเด้อโอ้ยลืมตลอดบ่ใส่ก็เคยเอิ้น แซ่บบ่สาวจ้อย
แซ่บ
แซ่บ แอมเอ็มเนอะโอ้ภาษาเด้เอ็มเด้อทุกคนบ่แม่นแอมแล้วเอ็ม คนมีแนวแซ่บเลยมื้อนี้ก็คือย่างแบ ปิ้งแบ เป็นแต่แซ่บอ้าวสาว กินแล้ว เจ้ากินแล้วบ่ เนี่ยมากินน้ำกันนี่
กินเลย
อืม
อุ่นใจฮะเราอายเดี๋ยวละ
อยู่มา